อ่ะเรามาเริ่มตัวแรกของเราเลยก่อนนะครับตัวแรกของเราก็จะเป็น ของตู้มิกะนะครับไปครับเราจะเหลือ กี่เพชรไว้ในเปิดในอนาคตหน้านะครับ ไปครับ มิกะจะออกหรือไม่อันนี้ ลองลุ้นเอานะครับผม อ่าอันนี้ไม่ออกนะครับไป ไอ้หยิบยังยังเขียนนี่เลยนะ
本の中の物語のように
จบฟรีเรามีกี่ใบไม่รู้นะ จำไม่ได้ละ
私たちの物語が始まります。
อ่ะจบฟรีเราหมดแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราจะเสียกับเพชรเกมนี้นะครับผมถ้าเสียงเกมดังไปก็บอกผมได้นะ อ่ะมาครับเพชรแรกของเรานะครับเพชรที่ยี่สิบนะครับ อ่าไป มิกะ ยังไม่ออกนะครับ มันจะโดนจิโร่นะครับมารอลุ้นกันดีกว่า
ミレニアム学園
แต่อย่าโดนเยอะก็พอละ
音瀬小玉。
จะเก็บเพชรไปเปิดอยู่
先生の声が聞こえたので
อ่ะ
ここに来ました。
โลต่อไปเป็นโลที่สามสิบนะครับผม โลที่สามสิบนะสามสิบแล้วนะ ไปครับผม สามสิบโลที่สามสิบ โป๊ะมาแล้วครับผม โลที่สามสิบน่าจะได้แน่นอน ถ้าไม่หลุดเลทอะนะ
試練が怖い時、ご主人様と一緒に
ปื้อดื้อ
説明や解説が必要。
โอ้โห มาแล้ว
小さいからってなめないで。
มาครับ ยังครับยังไม่มายังไม่มานะครับไปครับ
浦和美奈子です。あ、
อ่ะฮือดุเลท
ライディング中だったの。先生も一緒にどう？まずは軽く
อ่ะโลที่สี่สิบครับโลที่สี่สิบ
にひゃくキロメートルくらい。
โลที่สี่สิบไป โอ้โหไม่มา มาให้หน่อยสิพี่กาดอะ ไม่แบบโดนร้อยโลเลยนะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
อ่ะโลที่
私がすぐに駆けつけますよ。
สี่สิบนะครับไปผ่านไปครับไป โลที่ข้ามขีดจำกัดจากเพชร อยู่ประมาณสองหมื่นนะครับ เหลือพันเก้าแล้วมั้งตอนนี้นะครับไปลุย อีกุเซ โลที่ห้าสิบยังไม่ออก
説説明や解説が必要なら私に任せてください。
โลที่ หกสิบ แบบ จุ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 ใจไปเลยหกสิบไป ยังไม่ออก เฮ้ย โห ง่วงมากจะตัวใช้
試練が怖いとき。
มิกาต้องออกหกสิบแล้วนะ
ごきげんよう。
มิกาต้องออกหกสิบแล้ว
ごきげんよ
เก็บเพชรไว้เปิดตู้อื่นอยู่เนี่ย
う。本の中の物語のように、本の中の物語の、ごきげんよう。あ、ごきげんよう。あ、
มาครับ ปั๊บ
本の中の物語の
ปั๊บไปครับยังไม่มา
条件がクリアされました。
มิกะมิกะมิกะ
こんにちは。
โอ้โหมาทำไม
大野つくよです。
รูเลไปสองรอบนะครับ
一応、忍術研究部の部員で、
รูเลไปสองรอบแล้วตอนนี้
よろしく
สวัสดีครับ
お願いします。
ไปโลที่เจ็ดสิบแบบจุโจะไปอย่า ออกหรือไม่ออกโอ้ไม่ออกแล้ว เฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้ยอย่าหลุดนะ
別に協力するつもりはないんだけど。
ขอร้องอย่าหลุดนะ
ミレニアム学園。
เอามิกามาเถอะ
試練が怖いと。
จะร้อยโลแล้วนะ
怪我をされた方はいらっしゃいま
มา
あの、
แบบ เต็มเต็ม
あの、
มิกะ
私。
จงมา โอ้อะไรวะเนี่ย แล้วมันออดตูดอืดออก
ご主人様の忍者。これからすっごく面白い物語が始まるよ。
แล้วมันออกตู้นู้นที่มันตัวเก่าจากตู้ตู้หลายเดือนที่แล้ว เหลือที่แปดสิบ เราไปแปดสิบไป แปดสิบ แบบจุจุ โอ้ยยังไม่ออกอยู่เนี่ย โอ้โห
あの、私が来てもよかったんでしょうか。
สงสัยได้หายเพชรใหม่แน่นอนอะ
邪魔だと思いましたら、
ไปมิกะแบบจุจุอีก
いつでもおっしゃってください。
โอเคไม่ออกโลที่เก้าสิบ ไม่มา
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
น่าโดน อ่ะเก้าโลที่ร้อยนะ
はじめまして。
ถ้าโลที่ร้อยมันไม่ออกให้ผมอีกนะผมชิบหายแล้วนะ ชิบหายเพชรกับผมแล้วนะเพชรผมก็หายไปหมดแล้วแหละไป โลที่หนึ่งร้อย อีกุโซ ยังไม่มา โอ้โหรอรอแล้วไม่มา
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
คนอื่นเขาโดนไปกี่โลไม่รู้แต่ผมโดนน่าโดนเยอะอยู่
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ตู้นี้โดนเยอะสุดแล้ว ตั้งแต่หลายตู้ที่แล้วโดนเยอะสุดแล้วโดนเยอะสุดกว่าตู้อื่นอ่ะไป โลที่ร้อยสิบ โลที่ร้อยสิบยังไม่มาสุดยอดไปเลย น่าโลร้อยสิบมาเป็นเลทมาเป็นเลทแล้ว
条件はクリアされました。
ต้องออกแล้วนะ โลที่ร้อยสิบ
怪我をされた方はいらっしゃい。ミレニアム学園。
มามิกะมา
ゲヘナ学園救急医学部。
วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย
ごきげんよ
วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยมันหลุดเลทไป
う。怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
หลุดเลท มิกะไปไหนไม่ มิกะไปไหน โลที่ร้อยยี่สิบไม่ โลร้อยยี่สิบ โอเค ร้อยยี่สิบต้องออกแล้ว มันมันเหลือแค่นั้นแล้วเพชรนะ จะเก็บดองไว้เยอะดู
怒ってないから誤解。
โอ้มา
奥空彩音です。
ขอ
ただいま
ขอมิกะเลยมา
本の中の物語のよ。
มิกะมาเลย
ゲヘナ学園。
จะได้จบจบไปไม่อยากโดนการันตี
試練が怖い。
มามิกะ
ゲヘナ学園救急医学部の助手、氷室瀬名です。以後お見知りおきを。
เอาอีกแล้วโอ้โห ร้อยยี่สิบโล แป๊บนึงนะ ไม่ไหวแล้ว ดูที่มันมันทำไมมันออกมามันออกมาสองตัวบ่อยอะไรวะไอไอเซนะเนี่ย เฮ้ยมันได้ไวเซนะเยอะนะเว้ยทำไมออกเซนะบ่อยยังวะ นี่นะ ชิปแป๊บ นี่ต้องเช็คเลย ชิปแป๊บนักพากย์ใครวะทำไมมันออกบ่อยไม่ได้อวยนักพากย์วันนี้ด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเช็คแป๊บ เออ แป๊บหนึ่งนะขอเวลาแป๊บหนึ่ง เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะครับ อืม เอ๊ะ นี่ไหนนะ ไอ้ช่างเถอะครับปล่อยไปก่อน เมกุกับคณะเออนั่นแหละอันนั้นน้ำพามไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็เปิดเอานะครับมา ร้อยสามสิบไป ไม่กล้าต้องออกแล้วร้อยสามสิบเนี่ย โอ้โหไม่ออกแล้ว นี่ผมเนี่ย จะโดนสองร้อยโลใช่ไหมเนี่ยวันนี้ วันนี้โดนสองร้อยโลอ่ะคลิปนี้สองร้อยโล
ミレニアム学園、音瀬琴音。
แน่นอน ถ้าไม่สองร้อยโลก็แจกไปแล้วนะ
先生の声が聞こえたので、
ผมน่าจะพังไปแล้ว
ここに来ました。
เจ็บปวด เดี๋ยวผมแป๊บเดี๋ยว ผมขอดูน้ำพายเซนากันมันมาอวยมันมาบ่อยยังวะ สองตัว อันหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยดู อ่ะไปครับรถที่สี่สิบ โอ้โหสี่สิบ สี่สิบไป โอ้สี่สิบไม่ออก
すべての出会いは必然。これからどうぞよろしくお願いします。
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบแหละ อ้าวร้อยห้าสิบยังไม่ออกอีก เอ้ยมาแล้วร้อยห้าสิบลูกสองใบเย่ต้องออกแล้วมิกะ มิกะต้องออกแล้ว
エスアールピー特殊学園
เอ่อทุกคน
ラビット商会の月行都。
ผมว่ารหัสนี้ผมน่าจะได้ตัวละครที่ผมไม่เคยเปิด
先試練が怖いとき。
มาตั้งแต่สมัยนู่นนะครับน่าจะได้ครบแน่นอน
ごきげんよう。あ、
น่าจะได้ครบถ้ามันหลุดแบบนี้นะ
試練が怖いとき。
มา
あの。
มิกะต้องออกแล้วอันนี้มิกะแน่นอน
うわー。お、
อ่า
先生。うん。せっかくなんだし、のんびり行こうよ。
ร้อยห้าสิบเออ ร้อยห้าสิบหรอ ไปร้อยหกสิบ มิกะต้องออก ไม่เคยจิบ โอ้ยมิกะออกแล้วอันนี้ เดี๋ยวมิกะมาอย่างดี ก็ออกแล้วนะ ไม่ได้แล้วนะมิกะสองลุงไปสองลุงตั้งตัวหนึ่ง
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
มิกะ ต้องออกไม่นั้นโดนเจ็บ
こ、子供扱いし、小さいからってなめないで。
ไม่อยากโดนไม่อยากโดน
あの、
ใจเย็นไม่อยากโดน
わた、
ไป
あ、先生。説明や解説が必要なら、私に任せてください。
เกมมันมันแค้นอะไรผมหรือเปล่าวะ เกมมันแค้นอะไรผมหรือเปล่าวะ ทำไมมันไม่ไม่ไม่ให้ผมวะทุกคนมันแค้นอะไรผมเปล่าวะ ไปครับ โลที่ โลที่เท่าไหร่วะ ร้อยเจ็ดสิบอ่ะร้อยเจ็ดสิบต้องออกแล้ว ผมไม่เหลือเพชรเหลือแล้วตอนนี้ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ
ご主人様と一緒に。
最高のご奉仕を
ผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้เดี๋ยวผม
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ขอ
説明や解説が必要。
เปิดให้เปิดให้ได้ก่อนเดี๋ยวผมพูดให้ฟัง
ご主人様と一緒にた
ผมอุตส่าห์เปิด
神楽学園
ตัว
給食
ที่คอมโบมิกะมาเยอะแล้ว
小さい子だって舐めないで。
ทำไมไม่ออกมิกะวะผมกำลังงงแก
ご主人様と一緒にた
มาครับ โลที่นี้ต้องออกมิกะ
や、先生。一緒にグラフィティ描きに行かない？
นั่นไหนป้าเลย เราเอ่อเราไปร้อยแปดสิบแล้วใช่ไหมตอนนี้ร้อยแปดสิบแล้วอะร้อยแปดสิบไปจัดไปร้อยแปดสิบต้องออกมิกะแล้วหน้าไหนออกรัวรัวด้วยรอบนี้หลังๆไม่ออกรัวนะแก ออกออกรัวได้แหละเฮ้ยสามลุงโอ้โลมิกะแล้วเจ็บปวดจริงเฮ้ยตัวนี้ทำการอยู่มันมันเล่นได้ <coughs> อุ้ยมาแล้วมามิกะต้องมาแล้ว
修行部のマスコット。
ไปไอเดียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอคลิปเนี่ย
えーっと、
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สุดยอดที่ผมลงมาเลยแต่พวกนี้ตัดแน่นอน
自警団任務の延長ですね。小さい子だって舐めないで。
มามิกะลุยโอ้โหมิกะไม่ใช่ตัวนี
よーく見つけました。
้เอ
もう逃がしません。
อจะโดนไปสองร้อยแล้วนะ
あなた様。
จะโดนไปสองร้อยแล้วนะ
私のおそばから
ไป รออะไรไปเลยกันมาอีกไหมไม่มาแล้ววะถ้ามิกะมันออกสองร้อยตรงโลที่สองร้อยนะอันนั้นเหนื่อยเลยอันนั้นหนักหนักเลยนะ
離れないでくださいね。ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
หนักเลยนะ หนักเลย
はじめまして。
ใช่ใช่นี่แหละผมเอ่ออันนั้นเป็นไรมาขอสั่งเสริมสองร้อยโลโดนจนได้ชายคนนี้โดนจนได้ชายคนที่ไม่มีสุขกับเกมนี้แล้ว
本の中の物語のように、
ไม่มีสุขแล้ว
私たちの物語が始まります。
ชายคนนี้ไม่มีสุขกับเพชรแล้วครับเพชรเหลือหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเฮ้ยหนึ่งพันสามสิบเพชรนะครับตอนนี้ไปครับชายคนนี้ไม่มีสุขแล้วไปเปิดเลยการันตีครับรอนานจริงๆหรือเปล่านานจริงสองร้อยโลโอ้
浅野ゆう子、ついに登場って感じかな。
โอเคครับ
あ、私と先生の仲だし、アイスブレイクとかはいらないよね。これからよろしくね、先生。
หมดหน้าที่ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็ใครที่ไม่ต้องห่วงนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่น่าสงสารที่สุดแล้วของเกมนี้นะครับก็เจอกันครับ